สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน เช่นเดิมรับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขเพิ่มพลังนะคะของเราในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะมาส่องพลังงานกันนะคะ มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนนะคะว่าเรามาดูสิคะว่า ตอนนี้เขากำลังรู้สึกอะไรนะคะ เรามาส่องกันดูดีกว่าค่ะว่าตอนนี้เขากำลังรู้สึกอะไรนะคะ เรามาดูซิ ตอนนี้เขากำลังรู้สึกอะไรคะ ราชินีไม้เท้าค่ะ ธาตุไฟ ว้าว Six of Cups เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากกลับมาเจอกับคุณนะคะ คุณเป็นธาตุไฟนะคะ เมษ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ราชา ราชินีไม้เท้า ผู้ซึ่งเป็นคนที่มีความมั่นใจนะ เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง มีทุกอย่างพร้อม support ดูแลตัวเองได้ มีความใจร้อน บุคลิกภาพดี ดูเท่ ทำงานเก่งนะคะ Six of Cups เขาคิดถึงคุณ เขาอยากที่จะกลับมาพูดคุยกับคุณ อยากกลับมาตกลงความรักความสัมพันธ์ อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา กลับมาเป็นความ ความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Six of Cups แล้วก็สามเหรียญนะคะ สิบเหรียญเลยทีเดียว Temperance เขาอยากให้คุณกับเขาเป็นคู่ชีวิต เขารู้สึกคิดถึงคุณมาก และเขาก็ส่องเขาก็มองคุณอยู่ด้วยนะคะ อัศวินเหรียญ สี่ดาบ ขออีกสักหนึ่งใบค่ะ ห้าเหรียญ เขารอคุณนะคะ คุณกับเขามีความนิ่งแล้วก็มีความเงียบนะคะ ในความสัมพันธ์ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเฉยเมยตัดออกมาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเขารู้สึกถึงการรอคอยอะค่ะ เขาส่องเขามองคุณอยู่ เขาคิดถึงคุณ คิดถึงวันวานช่วงเวลาเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ ระหว่างคุณกับเขา Six of Cups อยากให้วันเวลานั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากที่จะคุยกับคุณ อยากเข้ามาสานความสัมพันธ์ รู้สึกคิดถึง รู้สึกต้องการ อยากที่จะเดินหน้าต่อ รู้สึกอยากที่จะเป็นคู่ชีวิตกับคุณนะคะ เฝ้ามอง เฝ้าส่องคุณอยู่ไกลๆ รู้สึกว่ามีความสุขเหลือเกินที่ได้เห็นคุณนะคะ คุณกับเขามีความนิ่งความห่างกันเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ พลังงานของความนิ่งความห่างความไม่เข้าใจกัน เขารอคอยคุณอย่างมากๆเลยอะค่ะ รอคอยแล้วก็คิดเหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะ จะมีโอกาสได้กลับเข้ามาหาคุณหรือเปล่านะคะ คิดประมวลผล ผลจะออกมาเป็นยังไง เฝ้ารอคอยวันแล้วก็เวลาที่จะได้เข้ามาปรึกษาหารือหรือว่าตกลงในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั่นเอง อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปถึงการได้เป็นคู่ชีวิตกัน เคียงข้างเคียงคู่กัน จนกระทั่งวันสุดท้ายวันนั้นของชีวิตเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเป็น เอ่อ คนที่มั่งมีมั่งคั่งในตัวตนของตัวเองก็ได้ค่ะ มีทุกอย่างพร้อมนะคะ หน้าที่การงานแล้วก็การเงิน คุณวุฒิวัยวุฒิอาจจะแตกต่างกันกับคุณมากๆเลยก็ได้นะคะ เขาอยากที่จะเข้ามาเป็นผู้ให้เป็นผู้ support เป็นคนที่ดูแลคุณด้วย อยากเข้ามาปรับความสัมพันธ์กับคุณด้วย ถ้าคุณมีปัญหากันหรือว่ามีประเด็นกัน เพราะความนิ่งๆแบบนี้เขาอยากกลับมาเจอกับคุณมากๆ และยังคงมั่นคงกับคุณอยู่ที่เดิม คิดถึงคุณมากๆค่ะ แล้วก็ถ้าอะไรที่มันมันนิ่งหรือมันเสียใจก่อนหน้านี้ เขาอยากที่จะที่จะเริ่มต้นใหม่ อยากปรับความรู้สึกกับคุณมากๆเลย เขายังอยู่นิ่งๆอยู่ที่เดิมนะคะ ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้ แล้วก็ส่องมองคุณแน่นอนนะคะ รอคอยห้าเหรียญ รอคอยคุณมานานสักพักหนึ่งแล้วด้วย ได้แต่นิ่งไว้มันทรมานนะคะ มากๆ ความทรมาน ความคิดถึง เหมือนมัน เหมือนมันมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ แต่ความในใจอะมันทรมานนะคะ เพราะว่าคิดถึงคุณอยากกลับมาหาคุณ ได้แต่ส่องได้แต่มอง แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปต่อได้นะคะ แบบ แบบมั่นคง แล้วก็เป็นคู่ชีวิตกันจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลยทีเดียวนะคะ เขารู้สึกยังคง รอคุณอยู่ที่เดิมนะคะ ตัวตนของคุณธาตุดินจริงๆเป็นได้ทุกธาตุนะคะ คุณมีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานแล้วก็การเงินแน่นอน เขารู้สึกว่าคุณ support ดูแลตัวเองได้ เขาชอบคุณมากๆนะคะ แล้วเขามองความสัมพันธ์แบบเป็นผู้ใหญ่ด้วย ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆอะค่ะ อาจจะดูนิ่งมากแต่เขารอคอยการกลับมาหาคุณ เขาอยากเจอคุณมากๆนะคะ ใครที่รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ หกเหรียญ อยากเข้ามาเป็นผู้ให้ผู้ support คุณ นะคะ อยากเข้ามาเติมเต็มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้มันให้มันเดินหน้าต่อไปได้ และคุณกับเขาคนนี้อาจจะรู้สึกมีความผูกพันกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอก็ได้ค่ะ เพราะ ขึ้นเป็น Six of Cups นะคะ รู้สึกแปลกๆกับเขาคนนี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ รู้สึกว่าอบอุ่นและคุ้นเคยนะคะ ถ้าคุณได้ถ้าคุณไม่ได้รู้จักเขาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ อาจจะเจอกันออนไลน์หรือว่าอะไรก็ตามแต่ แต่รู้สึกว่ามันอบอุ่นแล้วมันคุ้นเคยมากๆ เหมือนคนในครอบครัว เหมือนมีความผูกพันมานานแสนนานนะคะ เหมือนไม่ต้อง เหมือนมันยังติดตราตรึงใจอยู่ตลอดเวลากับความรู้สึกอบอุ่นกับเขาคนนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ผูกพันแล้วก็รอคอยมานานแสนนานเหลือเกิน เขาอาจจะเป็นนักวิศวกรนักออกแบบนักวางแผนนักพัฒนาก็ได้ค่ะ คนคนนี้ระดับผู้นำเป็นคนที่อายุมากคุณก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบมีความแตกต่างกันมากเลยนะ ทีนี้เขา รอเพื่อที่จะได้กลับเข้ามาพูดคุยกับคุณปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ เพราะว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เดินหน้าต่อไปได้ แล้วก็นิ่งอยู่ที่เดิม ทำงานอยู่ที่เดิมนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานขยันขันแข็ง แล้วก็มีการวางแผนในชีวิตที่ดี นะคะ แผนที่หนึ่ง แผนที่สองของเขา เพราะฉะนั้นเขารอคอยการกลับมาพบเจอกับคุณ เพราะเขาคิดถึงคุณมากๆค่ะ ตอนนี้นะ มีความคิดถึง ตัวตนของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาขอ ถ้อยคำของเขาค่ะ คุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยคุณไปนะคะ เขาปล่อยคุณไปจากหัวใจเขาไม่ได้เลยนะคะ เขาต้องการ I want to tell you how I feel เขาอยากจะบอกว่าเขา เขาต้องการจะบอกคุณนะว่าเขารู้สึกยังไงยังไงกับคุณ ว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณมากแค่ไหนนะคะ แล้วมันยากเหลือเกินที่จะปล่อยให้คุณไป เขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง แน่นอนนะคะ บางครั้งที่ ที่อยู่กับคุณหรือว่า บางครั้งที่คิดถึงเรื่องคุณนะคะ การเหม่อลอยนั่นเองนะคะ เขารู้ว่าเขาอาจจะทำอะไรไม่ดีกับคุณ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันยุ่งเหยิงไปนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบค่ะ เขาปิดบังนะคะ I hide who I really am from you เขาปิดบังตัวตนที่แท้จริงของเขา แสดงว่าเขาชอบคุณมากๆ แต่เขาอาจจะนิ่งใส่คุณนะคะ เขาชอบคุณมากๆ เขาหลงเสน่ห์คุณมากๆ ด้วยความที่ว่าขึ้นเป็น Queen of Earth นะคะ เป็น ราชินีเหรียญนะคะผู้ทรงอิทธิพลในหัวใจเขามากๆเลยนะคะต้องนิ่งต้องเก็บอารมณ์ของตัวเองไว้ได้ส่องได้มองได้แต่คิดถึงและอยากที่จะกลับมาพบเจอกับคุณปรับความเข้าใจพูดคุยตกลงวางแผนความสัมพันธ์เพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นคนที่ใช้ชีวิตคู่กับคุณ นะคะสามเหรียญแล้วก็สิบเหรียญ เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้มาเจอคุณอีกครั้งขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะนี่คือตอนนี้เขากำลังรู้สึกอะไรนะคะรู้สึกคิดถึงคุณนะนะคะคิดถึงมากๆเลยไม่ว่าคุณกับเขาจะเคยมีเรื่องราวหรือว่ามีปัญหาอะไรกันความรู้สึกเก่าๆที่มันยังคุ้นเคยนะคะมันก็วนเวียนอยู่ตรงนี้นะกับทุกๆคน Random อี พี นี้ของเรานะคะมาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนค่ะแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆในวันนี้อะไรที่มันผ่านไปแล้วถ้าจะใช่อีกครั้งเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยล้าเหลือเกินได้แต่รอคอยนิ่งไว้เพื่อรอคอยสถานการณ์หรือว่าโอกาสจังหวะอะไรดีๆนั่นเองคนที่ใช่จะเข้ามาคนที่ไม่ใช่จะหลุดออกไปจากวงจรชีวิตของเรานะคะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมหวังว่าทุกคนจะแฮปปี้และมีความสุขในวันสงกรานต์วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ